สวัสดีค่ะ ครูวิเวียนจากเพจ English with Vivian ค่ะ วันนี้มีข่าวดีมาบอกที่ประเทศอเมริกาเขาเปิด Green Card Lotto แล้ว คือแจก Green Card ให้คนทั้งโลก ปีหนึ่งประมาณ ห้าหมื่น กว่าคน และประเทศไทยมีสิทธิ์ได้ Green Card ที่ตรงไหน สามารถไปทำงาน ทำธุรกิจ ซื้อบ้าน จ่าย tax ที่อเมริกาได้แบบถูกต้องตามกฎหมาย แล้วทำงานที่อเมริกาเงินดีมากค่ะ เพราะได้ทิปเยอะ วันที่เปิดรับสมัครนะคะ ตั้งแต่วันที่ ห้า October จนถึง แปด November รีบสมัครกันเลย และประกาศผลประมาณวันที่ หก พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบสาม ปีหน้าค่ะ รอนิดนึง Green Card Lotto เนี้ย ดวงล้วนๆ สุ่มล้วนๆ ไม่เกี่ยวว่าเราจะเก่งกว่าพูดภาษาอังกฤษดีกว่าการงานดีกว่าเรียนจบมาสูงกว่า แล้วเขาจะเลือก ดวงล้วนๆค่ะ ฉะนั้นโมกันให้เต็มที่เลยค่ะ แล้วตอนนี้ใครสมัครได้บ้างมาฟัง หนึ่ง ต้องเป็นคนไทยสัญชาติไทย สอง ต้องเรียนจบม หก หรือถ้าเรียนไม่จบม หก ต้องทำงาน สอง ปีภายในเวลา ห้า ปีที่ผ่านมา list อาชีพที่ทำงานที่เขารับอยู่ในเว็บนี้ค่ะ เดี๋ยวครูจะทิ้งไว้ให้ข้างล่าง และอีกหนึ่งคือต้องไม่มีสามีหรือภรรยา ประเทศที่เขาไม่รับก็จะเช่น บังกลาเทศ บราซิล แคนาดา China เม็กซิโก ฟิลิปปินส์ เพราะว่าประเทศพวกนี้มันเป็นประเทศที่เขารับมาเยอะแล้ว เขาก็ไม่เอาแล้ว แต่ประเทศไทยเรารอดค่ะ ข้อถัดไปหลาย ๆ เพจครูได้ยินมาว่าต้องอายุ สิบแปด ก่อน ที่จริงนะคะอ่ะไม่มี minimum age ตามที่เขียนตรงนี้นะคะ แต่เขาบอกว่า requirement อะคือ high school ถ้าไม่มี high school ม หก เนี่ย ก็คือต้องทำงาน สอง ปีใน ห้า ปีที่ผ่านมา ซึ่งส่วนใหญ่คนอายุต่ำกว่า สิบแปด เนี่ย ก็จะไม่มีตรงนี้อยู่แล้ว ฉะนั้นนะคะ เอางี้ถ้ายังเรียนไม่จบม หก แนะนำให้ใช้ชื่อพ่อหรือชื่อแม่ในการสมัครแล้วให้ใส่เราพ่วงเข้าไปด้วย ต่อไปใช้อะไรบ้างในการสมัคร รูปภาพอย่างเดียวเลยค่ะ รูปภาพนะคะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาเดินเข้าไปในร้านเลยบอกว่ารูปภาพถ่ายพาสปอร์ตอเมริกา ขนาดก็จะเป็นสองคูณสองนิ้ว อยู่ที่ประมาณ หกร้อยคูณหกร้อย พิกเซล ถ้าเกิดไปที่ร้านนะเขาจะรู้เลย แต่ถ้าใครจะถ่ายเอง requirement มันค่อนข้างเยอะ ต้องให้เห็นหน้าชัดๆแบบนี้ แบบนี้ไม่เอา มีเงาไม่เอา resolution ต้องดี pose ต้องเป็นแบบนี้ background ต้องขาว เอาเป็นว่าใครต้องการถ่ายเอง เอาให้ถูกต้องดีกว่า ไม่งั้นเดี๋ยวจะโดน disqualify ถ้าใครไม่ว่างครูแนะนำให้ไปดู YouTube พี่คนนี้ค่ะ พี่มด เดี๋ยวครูจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่าง เขาบอกพี่เขาบอกเลยว่าเทคนิคที่ถ่ายทำยังไง ถ่ายแบบไหนและเอาไปเช็คได้ที่เว็บไหนว่าใช้ได้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวครูทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ รูปเนี่ยค่อนข้างสำคัญ เพราะถ้าเกิดรูปใช้ไม่ได้เนี่ย disqualify ทันที ก่อนที่เราจะเริ่มถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และจิ้ม subscribe เป็นกำลังใจให้ครูนะคะ คราวนี้ถ้าพร้อมแล้วเรามาสมัครกันเลยค่ะ เข้าไปที่เว็บไซต์นี้นะคะ ครูจะให้ไว้ในข้างล่าง เลื่อนไปที่ begin entry เลย เขาจะให้ใส่สิ่งที่เราเห็นเราก็ใส่ไปแล้วกด submit นามสกุลค่ะ ชื่อค่ะ middle name ส่วนใหญ่คนไทยไม่มีนะคะ ไม่ต้องใส่ค่ะ gender ค่ะ เป็นผู้ชายตรงนี้ผู้หญิงตรงนี้ birth date month ก่อนนะคะ วันเอ่อไม่ใช่วันที่นะคะ เดือนก่อน ถ้าเดือน ห้า ก็ ศูนย์ห้า วันที่เกิดวันที่ เก้า ก็ ศูนย์เก้า ต่อตรงนี้นะคะ ปี เป็นปีภาษาอังกฤษนะคะ คศหนึ่งเก้าเก้า อะไรก็ว่าไป เกิด city ไหน Bangkok ชลบุรี เป็นต้นราชบุรี ไม่ใช่ประเทศนะคะ เมืองที่เกิดค่ะ จังหวัดที่เกิด ของครู Bangkok ใส่เข้าไป Country where you were born ประเทศที่เกิดของเราเลื่อนเข้าไปใส่ Thailand ค่ะ Country of eligibility ของเราประเทศไทยตอบ yes แต่ประเทศที่เขาไม่ให้ก็จะคือประเทศที่ครูบอกเมื่อกี้นี้ มีเกาหลี มีสเปน บราซิล แคนาดา China และประเทศ list อื่นต่างๆ เราไม่ต้องสนใจถ้าเกิดว่าเราเป็นคนไทยอยู่ประเทศไทยนะคะ ต่อไปรูปค่ะ แนะนำให้เวลาไปถ่ายเนี่ยบอกเขาว่าถ่ายที่เขาส่งเป็น JPEG เข้าโทรศัพท์เราได้เลย แล้วเราก็มาโหลดแบบนี้เลยไม่ต้องไปสแกน ต่อไปค่ะ mailing address ก็คือที่อยู่ที่เขาจะส่งจดหมายไปให้เราถึง อันนี้ก็ใส่ที่อยู่ปัจจุบันครูอยู่ออสเตรเลียเดี๋ยวครูขอใส่ของออส แต่ถ้าอยู่ไทยนะคะ วิธีกรอกนะคะ um address แรกให้ใส่เลขที่บ้าน ซอย ถนน ตรอกถ้ามีทั้งหมดไปตรงนี้ พอมา city จะกรอกเป็นอำเภอ district ให้เรากรอกเป็นจังหวัด postal code คือรหัสไปรษณีย์ อย่างเช่นของครูถ้าอยู่ไทย อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี postcode ครู สองศูนย์หนึ่งห้าศูนย์ ส่วน address บ้านข้างบนก็จะเป็นเลขที่บ้าน ซอย ถนน ถ้าเกิดว่าไม่รู้สะกดยังไง ให้นักเรียนเอาชื่อถนนภาษาไทยไปใส่ใน Google เช่น สุขุมวิท English แล้วมันให้ภาษาอังกฤษมาแล้วแปะโป้งใส่ลงไปเลย In care of ใส่เป็นชื่อคนที่จะอยู่บ้านแทนเราให้รับจดหมายแทนเรา แต่ถ้าเราอยู่เองก็ไม่ต้องใส่นะคะ ปล่อยว่างไว้ได้เลย optional เดี๋ยวครูขออนุญาตใส่ที่อยู่ครูก่อนนะคะ โอเค ต่อลงมา country country นี่คือประเทศของ mailing address นี้ ถ้าเราอยู่ไทยก็ใส่ Thailand ค่ะ ข้อ เก้า country where you live today ประเทศที่เราอยู่ณตอนนี้ของครูอยู่ออสเตรเลียก็จะใส่เข้าไป เบอร์โทรศัพท์ optional แต่ครูจะใส่ค่ะ phone number นะคะ ถ้าเป็นประเทศไทยให้ใส่โค้ด หกหก เข้าไป แล้วเบอร์สมมุติเบอร์เรา ศูนย์หก เอ้ย ศูนย์แปด ตัดเลขศูนย์นะคะ เอาแค่ แปด เช่น หกหก ศูนย์ แปด หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง หนึ่ง หก หก อ่ะ ใส่ไปอย่างนี้ อย่าลืมตัดเลขศูนย์ให้เขานะคะ ของครูออสเตรเลียเดี๋ยวครูขอใส่เบอร์ออสครูก่อน ของครูออสก็เป็น หกหนึ่ง แล้วก็ตัดศูนย์ทิ้ง ข้อ สิบเอ็ด email address อันนี้สำคัญนะคะ เขาบอกว่าเขาจะใช้ส่ง additional information ถ้าเกิดเราได้รับการรับเลือก อย่าใส่ผิดนะคะ โอเค ข้อ สิบสอง ค่ะ เขาขอ highest level of education ก็คือวุฒิที่เราเรียนจบมาสูงสุด primary school โรงเรียนประถมเท่านั้น คลิกตรงนี้ถ้าเกิดเรียนโรงเรียนมัธยมแต่ไม่จบ ถ้าเรียนจบคลิกตรงนี้ อันนี้คือ ปวช หรือ ปวส ถ้าจบ ปวช ปวส คลิกตรงนี้ ถ้าเรียนมหาวิทยาลัยแต่ยังเรียนไม่จบ คลิกตรงนี้ เรียนจบมหาลัยปริญญาตรี คลิกตรงนี้ กำลังเรียนปริญญาโท คลิกตรงนี้ เรียนปริญญาโท จบแล้ว คลิกตรงนี้ เรียนปริญญาเอกอยู่ คลิกตรงนี้ เรียนปริญญาเอกจบแล้ว ได้วุฒิแล้ว คลิกตรงนี้ สำหรับคนที่ยังเรียนอยู่ เช่นกำลังเรียนปริญญาตรีอยู่ อย่าคลิก university degree นะคะ เพราะเรายังเรียนตรีไม่จบ ให้คลิก some university courses ขอเป็นคำตอบณวันนี้ตอนนี้ไม่ใช่คำตอบในอนาคตค่ะ อันถัดไปบอกสถานะเราค่ะ ยังไม่แต่งงาน แต่งงานแล้ว แต่ว่ามีสามีหรือภรรยาที่ไม่ใช่คน ยู เอส กดตรงนี้นะ ถ้าเป็นแบบแต่งงานกับคนไทยกดตรงนี้ ถ้าแต่งงานกับคนอเมริกากดตรงนี้ค่ะ ถ้าหย่ากดตรงนี้ค่ะ ถ้าแต่งงานแล้วสามีภรรยาได้เสียชีวิตไปแล้วกดตรงนี้ค่ะ อันนี้ complicated นิดนึงคือ legally separated คือถ้าอยู่เมืองนอกเนี่ยมันจะมี แต่งงานกันแต่ว่าแยกกันอยู่ แต่ว่ายังมีความแต่งงานอยู่ ก็อาจจะเป็น court order จากศาลมาว่าโอเค you ยังแต่งงานกันอยู่นะ แต่ you แยกกันอยู่ ประเทศไทยหย่าก็หย่าเลย ก็เป็น divorce ไปเลยอย่างนี้ แต่ถ้าใคร legally separated แบบอยู่เมืองนอกแล้วเราแต่งงานนะ แล้วเรา legally separated กดอันนี้แล้วก็ใส่ spouse information เข้าไปด้วย แต่ again ประเทศไทยอันนี้ไม่มีก็ไม่เป็นไร ขออีกนิดนึงนะคะ อันนี้คือแต่งงานนะคะ ไม่ใช่แฟนกันปกติ เราแยกกันอยู่อันนี้ของเมืองนอกก็เป็นแต่งงานไม่ใช่แฟนกันปกติแยกกันอยู่นะคะ ข้อ สิบสี่ number of children ลูกมีกี่คนใส่ลงไปค่ะ แล้วกดเช็คให้เรียบร้อย แล้วกด continue ตรงนี้ แค่นี้เองอะทุกคนง่ายมากเลย อ่ะโอเค ของครูครูลืมกดว่าเราไม่มี middle name เขาเขียนขึ้นมาให้ใช่ไหมคะ one data invalid no middle name คลิกเข้าไปด้วย โอเค ต่อเลย continue ส่วนของใครที่กรอกไปว่ามีสามี ก็ต้องใส่เหมือนกันค่ะ นามสกุลสามี ชื่อจริงสามี middle name มีไหม เดือนเกิดสามี วันเกิดสามี ปีที่สามีเกิด สามีเป็นผู้ผู้ชายหรือผู้หญิง สามีเกิดที่เมืองไหน สามีเกิดที่ประเทศไหน รูปของสามี อันถัดไปลูกเหมือนกันเลยค่ะ ใส่ information ของลูกตามที่เมื่อกี้ของสามีและของเราเลย เสร็จปุ๊บ กด continue โอเค สมมุติว่ากรอกชื่อลูกอะไรเสร็จแล้วนะคะ กด submit ของครูเป็น continue เพราะครูต้องไปกรอกลูกรายละเอียดลูกครูก่อน แต่สมมุติของเราเสร็จของเราแล้วของเราตัวคนเดียว กด continue ได้เลย พอกด continue เสร็จปุ๊บ มันจะมีให้เราทวนใช่ไหมเราก็ให้กดปุ่ม submit submit นี่ก็แปลว่าส่ง หลังจากนั้นมันจะขึ้นอันนี้มาให้ค่ะ success ว่าเราเสร็จแล้ว ชื่ออะไร confirmation number อะไร อันนี้คือสิ่งที่เราต้องจดเก็บไว้นะคะ ใส่ไว้เซฟไว้ในโทรศัพท์เลย ก่อนที่เราจะมาดูวิธีเช็คว่าเราได้หรือไม่สำหรับคนที่อยู่ประเทศไทยอยากพัฒนาภาษาอังกฤษครูยังมีคอร์สออนไลน์มากมาย ตั้งแต่คอร์สสนทนา ปูพื้นฐานคำศัพท์ คุยยังไงฝรั่งอยากเป็นเพื่อนด้วยพัฒนาการออกเสียง อยู่ในเว็บไซต์ของครูวิเวียน มีคอร์สให้เลือกจบฟังพูดอ่านเขียนทุกแบบที่ต้องการ เข้าเรียนง่ายมากว่างเมื่อไหร่ก็เข้าไปเรียนได้เลย ใครเตรียมไปต่างประเทศ ภาษาอังกฤษสำคัญมาก ราคาเริ่มต้นเพียงคอร์สละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ อยากเก่งภาษาอังกฤษอย่ารอช้า ตอนนี้โปรโมชั่นดีมากเลยค่ะ แอดไลน์ at English R S มาสอบถามรายละเอียดก่อนได้เลยค่ะ แล้วเวลาตรวจนะคะ เดือน ห้า ปีหน้าต้องมาตรวจด้วยตนเอง ที่ตรงนี้เว็บไซต์เดิม และคลิก check status continue ใส่ confirmation number ใส่ confirmation number และรายละเอียดเราลงไป อันนี้ต้องระวังให้ดีเขาจะไม่มีการส่งอีเมลไปแจ้งเตือนเรา เราต้องมาเช็คเอาเองนะคะจบแล้วค่ะ มีคำถามถามครูได้ในคอมเมนต์เลยนะคะ ขอให้เป็นผู้โชคดีได้รับ Green Card ไม่ว่าจะเป็นครูหรือนักเรียนคนไหนก็ตามที่ได้จากการดูคลิปนี้ มาเม้นบอกปีหน้าด้วยนะคะ เย้ ครูลงคลิปภาษาอังกฤษฟรีทุกวันเลยค่ะ ใน Facebook TikTok Instagram English with Vivian และ YouTube สำหรับคลิปยาวค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ และถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ subscribe และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ครูวิเวียนนะคะ See ya good luck.